กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกมมือถือ Way of Retribution Legend of Abyss นะครับ ชื่อโคตรยาวเลย สรุปให้ฟังสั้นๆครับ มาในแนว Action สไตล์ Dark Souls นะครับ ก็มีการสร้างตัวละครเลือกอาชีพด้วยนะครับ อย่างส่วนตัวผมชอบเล่นนักเวทเกมนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วมันก็สไตล์ Dark Souls จริงๆอ่ะศัตรูจะค่อนข้างเก่งโดยเฉพาะบอสนะโดนแทงทีเดียวตายอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติเลยนะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการสร้างตัวละครกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งเขาจะมีเหมือนกับ introduction หรือว่าระบบการสอนด้วยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกมันไม่ได้เข้าใจยากอะไรขนาดนั้นง่ายๆนะครับ ทีนี้คลาสที่มีให้เลือกก็คือมีอัศวินเนาะมี Rogue แล้วก็มี Mage นะครับ มี Warrior แล้วก็มี Cleric อันนี้คือแล้วแต่เราเลยว่าเราจะเล่นอะไรนะครับ ถ้าสาย tank ก็ Knight เนาะถ้าอยากรวดเร็วว่องไวก็ Rogue นะครับ เป็นนักเวทก็ Mage เนาะ Warrior คือเป็นสายระยะประชิดที่บูค่อนข้างดุดันนะครับ แล้วก็ Cleric เป็นพระนั่นเองครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลยเนาะสำหรับการสร้างตัวละครดูด้านซ้ายล่างครับ จะมีทั้งชายหญิงนะครับ แล้วก็จะมีเวทมนต์พื้นฐานให้เราดูด้วยนะว่าแต่ละเวทเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนการที่เราจะตัดสินใจเลือกตัวละครเนาะ เมื่อเราเลือกตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีการแต่งหน้าทำผมเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยแหมแต่ว่ากราฟิกมันดูแปลกๆไงก็ไม่รู้นะ ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมต้องการที่จะตกแต่งให้มันละเอียดกว่านี้นะครับ คือกดด้านซ้ายล่างได้ครับ Customize the Appearance นะครับ มันก็จะมีตัวของการปรับพวกสีผิว สีผมทรงผมแล้วก็ลักษณะของในตานะครับ ลูกตาของเรา โครงสร้างของตาของเราจะเป็นยังไง เห็นไหมมันก็จะมีการปรับด้วยนะครับ ปากก็ปรับได้นะครับ แล้วก็ตรงจมูกแก้มอะไรเงี้ยปรับได้ แต่หุ่นมันไม่มีให้ปรับนะ มันก็จะมีปรับแค่บริเวณใบหน้าเท่านั้นนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับ ก็มันจะมีปุ่มล็อกเป้านะครับ แล้วก็มีเวทมนต์เนาะ เนื่องจากผมเล่นเป็นนักเวทนะครับ แต่ถ้าเกิดจะบู๊ระยะประชิดก็ได้ครับ ก็แล้วแต่ แล้วก็ดูด้านซ้ายบนครับ มันจะมีระบบพลังงานด้วยนะ แต่เป็นนักเวทไง พลังงานอาจจะน้อยหน่อยนะครับ ล็อกเป้าแล้วก็ยิงเวทเอาจะดีกว่าเนาะ เป็นนักเวทครับ เป็นไง โอ้ย basic เลยครับ ง่ายๆครับ ถ้าเป็นนักเวทเนี่ย ช่วงแรกเล่นง่ายมากๆ แล้วไอ้เกมนี้เนี่ยมันตลกอย่างหนึ่งคือเลือดมันจะลดเรื่อยๆเว้ย แล้วผมเล่นเป็นนักเวทอ่ะมันมี skill heal อยู่แล้ว skill ที่ 4 มันก็ heal ได้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับ mana ก็ไม่ค่อยลดอ่ะ ถ้าเป็นเล่นอาชีพอื่นเนี่ยอาจจะต้องแบบว่ากดยาเอานะครับ หรือว่ากินหญ้าเนาะ หญ้าของเกมนี้มันก็จะฟื้นทั้งเลือดทั้ง mana นะครับ ไล่เวทไปโหง่ายๆเลย พอเล่นนักเวทนี่ง่ายเลย แล้วก็มันไม่มี quest ไม่มีอะไรบอกเราทั้งสิ้นนะครับ ก็คือตามสไตล์ Dark Souls จริงๆอ่ะคือเราต้องเล่นเองคลำทางไปต่อเองนู่นนั่นนี่นะครับ แล้วก็จะมีจุดพักฟื้นที่เป็นจุดไฟตรงนั้นอ่ะ เราสามารถเข้าไปพักผ่อนได้ แล้วก็ศัตรูมันก็จะเกิดใหม่ ก็ประมาณสไตล์แบบ Dark Souls นั่นแหละลองดู เห็นไหมก็จะมี Take a rest ด้วยนะครับ แล้วก็มี Blessing ด้วยนะ เฮ้ย ขอ Blessing ดิ ว่าได้ buff ด้วย แต่ว่าผมขอพักผ่อนก่อนดีกว่า Take a rest นะครับ เลือดจะได้เต็มเนาะ โอเค มาแล้วนะครับศัตรูก็จะเกิดใหม่เห็นปะแล้วก็สามารถฟาร์มกับศัตรูไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เรียบร้อยนะครับทีนี้เข้าประตูนี้ครับ อันนี้คือจะเป็นบอสแล้ว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศสู้กับบอสกัน เฮ้ย ยังไง ยังไงนี่กิ้งหลบก่อนเดี๋ยวหาว่าไม่ใช่ Dark Souls นี่แน่โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลังงานหมดใจเย็นใจเย็น อุ้ย อะไรของมันวะ แล้วอยู่ดีๆเสียงบทจะดังก็ดังขึ้นมาเลยนะ อุ้ยอุ้ยโดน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  เวทไปดีกว่าครับโอ้โห ไม่เข้าเลยว่ะ ต้องคอยฮิวเป็นระยะด้วย เอาไงเดี๋ยววะเนี่ยเวทไม่เข้าเลยครับ สาบมันนี่ ชึบโอ้โหหลบ โอ้ชุบหลบ เดี๋ยวลองเอากระทาฟาดมันดู ยังไงพี่ยังไงเออชึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโดนกระสู้ไปทีโอ้ชุบเกือบโดน โอ้โหทีเดียวแตกเลย <laughs> ลองแก้มือดูอีกสักทีดิ เอ้ยเวทไม่เข้าจริงด้วยว่ะ ผมว่าต้องระยะประชิดว่ะเนี่ย เอาไปไหนแล้ววะ อยู่นั่นนะ จริงๆผมเวทไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตายก็ได้นะเอาตรงๆผมก็แค่หนีแล้วผมก็เวทไปเรื่อยๆแบบเนี้ยเนาะ ทำได้นะทำได้ แค่ระวังมันกระซวกใส่เท่านั้นเอง ผมอยากจะเอากระทาฟาดมาสักทีว่ะ โดนไหม อุ้ยมันโอ้โหเกือบ โอ้ยไม่ทันว่ะผมอยากจะเอากระทาฟาดมาสักทีอยากรู้ว่ามันจะลดขนาดไหนฟาดไม่ได้สักที คราวนี้ผมมาแก้มือมันใหม่ผมจะใช้แต่เวทอย่างเดียวเลยเนื่องจากเราเป็นนักเวทนะครับผมจะไม่ทำอย่างอื่นเลยเวทอย่างเดียวครับเดี๋ยวมาลองดูว่าจะชนะมันได้ไหม ยังไงเพ่ยังไง ยกเลิกล็อกเป้าก่อนนะวิ่ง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  โอ้ยอย่างนี้ชนะแล้ว <laughs> อย่างนี้ชนะแล้ว มานาเราก็แทบไม่ลดขนาดนี้ เลือดเราลดก็ไม่เป็นไรแล้วก็ฮิว แล้วก็เวทไปเรื่อยๆ สบายแล้วอย่างนี้ เอาชืบโอ้โหผมก็ยกเลิกการล็อกเป้าแล้วก็วิ่งหนีจะเร็วกว่า แล้วก็ล็อกเป้าใหม่แล้วก็ยิงโอ้โหชิวๆ
A few moments later.
เฮ้ย กว่าจะชนะ บอกเลยว่าหลายนาทีเหมือนกันนะครับพอชนะแล้วดูด้านขวาบนเนี่ย quest มันขึ้นเห็นไหม แต่ก็อย่างที่บอกแหละมันสไตล์ Dark Souls อ่ะมันก็จะไม่ค่อย มีเรื่องของ quest อะไรที่มันสำคัญมากมายนักนะครับ แล้วก็ดูด้านบนครับมันจะเริ่มมีบอกแล้วว่าหลังจากนี้เราควรไปตรงไหนต่อนะครับถ้าเกิดว่าเป็นอันนี้คือจะเป็น main quest ถ้าเป็นอันนี้คือ side quest เห็นไหมครับ อ่ะก็เดี๋ยวลองเดินไปต่อสักหน่อยก็แล้วกัน ต้องฮิวตัวเองเป็นระยะระยะด้วยครับเพราะว่าโดนอะไรก็ไม่รู้เลือดไหลตลอดเลยเฮ้ยแต่พอชนะตัวนี้แล้วเลือดมันออกก็ยังลดอยู่ตอนแรกนึกว่าไม่ลดอุ้ยใครอะ โอ้ตกใจนะฮะเปิดกล่องก่อนมีของใหม่มายัง เปิดกล่องเลเวลก็ขึ้นด้วยนะเกมเนี้ย อ่ะ ก็แค่คุยอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะมี side quest ขึ้นโอเค ก็ตามนั้น ท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นภาพนะครับ ก็คือมันสไตล์ Dark Souls อ่ะเล่นไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ผ่านบอสด่านแรก แล้วยังไงใช่ไหมก็ไปฟาร์มต่อนะครับ หรือว่าไปอัปเกรดต่อก็ได้นะฮะ อันนี้ก็เล่นไปได้เรื่อยๆเลยครับ เนื้อเรื่องไม่เน้น เน้นบวกอย่างเดียว เก็บเวลอย่างเดียว นี่ผมเดินมาเจอ Flame Shrine อันที่2เว้ย คราวนี้เราสามารถที่จะ teleport ได้แหละ ก็ teleport กลับไป warp อันแรกก็ได้ หรือว่าอันนี้ teleport ไปอีกที่หนึ่งลองไปดูเลยกันแล้วกัน รู้สึกว่า side quest มันจะมีให้ teleport มาตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ไงมาแล้วเห็นไหมครับโหมันเป็นเหมือนว่าสมาคมสมาพันธ์ โอเค ตอนแรกนึกว่าแบบ warp เข้ามาแล้วโหเห็นชุดเกราะเต็มยืนดักหน้านึกว่าจะโดนกระซวกแล้วไม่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  คือเป็นที่อยู่ของเรา NPC นี่ไง มีพ่อค้าด้วยนะครับ สามารถซื้อขายของได้ที่นี่แล้วนะฮะ เราเล่นเป็นนักเวทก็หากระทงกระทาใส่นะครับ ไหนดูเครื่องป้องกันซิขายอะไรบ้างอ๋อ เอ้ยหมวกสปาร์ต้าโอ้แต่ว่าแพงอยู่เหมือนกันนะ5,000กว่า เก็บไว้ก่อนดีกว่า จริงๆผมว่ามันควรจะ warp มาที่นี่ได้ก่อนจะสู้กับบอสตัวแรกนะ <laughs> นึกถึงอาชีพอื่นอาชีพอื่นจะสู้บอสตัวแรกไงวะเนี่ย แล้วไอ้เกมนี้ผมงุนหงิดอย่างหนึ่งนะเวลาเราคุย NPC ฮะไอ้ปุ่มคุยอ่ะมันจะหายไปเว้ยเราต้องเดินถอยมาแล้วเข้าไปคุยใหม่อ่ะก็ลองดูกันแล้วกันนะที่นี่มีของขายเต็มเลยรวมไปถึงการขายของเลยนะถ้าเกิดเราไม่ใช้อะไรแล้วเราก็ขายได้นะครับ นอกจากพ่อค้าแล้วนะครับยังมี NPC คนอื่นด้วยนะอย่างเช่นคนนี้ครับเขาเอาไว้ฝากของนะครับดึงของแล้วก็เวลาที่เราเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเขาจะมีแบบแต้มพิเศษมาอย่างเงี้ยตัวอย่าง PC Coin นะเรามี PC Coin ก็เอามาแลกของได้ที่ตัวนี้นะครับแล้วมันก็มีหลายสกุลเงินอย่างที่เห็นนะฮะ ส่วนคนข้างๆนะครับก็จะเป็นคนที่เอาไว้เรียน skill ครับอันนี้คือของสายระยะประชิดอะพอดีผมเป็นนักเวทไงมันเรียนไม่ได้นะครับก็ต้องเดินมาข้างๆจะมี2คน คนแรกเป็น Priest ซึ่งผมก็เรียนได้นะเพราะว่ามันเป็นนักเวทเหมือนกันไงมี skill ให้เรียนด้วยเห็นไหมเรียนได้อัปเกรดได้นะครับท่านี้มีอยู่แล้วอันนี้อัปเกรดนะครับแล้วก็มีท่าให้เรียนด้วย Shield Blocking ใช้โล่ครับไม่ใช่ SP SP ก็ได้มาจากการเล่นเนาะ แต่ว่าตอนนี้ผมมีไม่พอก็ไม่สามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับแล้วก็คนนี้ก็เป็นนักเวทก็เรียนได้เหมือนกันเรียนได้เหมือนกันนะครับ กดไม่โดนกดใหม่นี่ไง Magic Spell เห็นไหมครับก็เรียนได้เหมือนกัน ส่วนคนถัดไปอยู่ห้องข้างๆกันครับคนนี้เป็น Blacksmith นั่นเองนะครับเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆครับแต่ว่าก่อนจะอัปเกรดเนี่ยต้องไปหาแร่มาก่อนแล้วก็แนะนำว่าให้ไปซื้ออุปกรณ์ที่มันดีๆมาก่อนค่อยอัปเกรดเนาะอันนี้คือมันเป็นแบบชุดแรกไงก็ไม่ต้องอัปเกรดหรอก นอกจากนี้นะครับยังมีการตีบวกตัวของไอ้ potion ด้วยนะก็แปลกดีเหมือนกันก็คือทำให้ potion มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นอ่ะตีบวกได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีตีบวก rune แต่ว่า rune ยังไม่มีเนาะก็ไปซื้อก่อนนะครับถ้าต้องการนะ rune ก็จะมีการบวกความสามารถดูด้านขวาไหม แต่ว่าแต่ละอันเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์อยู่ด้านล่างด้วยนะเพราะนั้นก็ลองดูแล้วกันเนี่ย Rune of Sorcerer นะครับ Rune of Warrior ก็น่าจะต้องใส่ให้มันถูกอาชีพอะ แล้วก็จะมีการใส่ gem นะครับแต่ว่าอันนี้ไม่มี gem ไงก็คือต้องมีอาวุธที่มีรูก่อนแล้วก็มี gem ด้วยเนาะแล้วก็สามารถที่จะมาใส่ได้โดยรวมเลยคือสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่ไว้ใช้ในการเรียน skill ซื้อของขายของแล้วก็ไว้อัปเกรด item นั่นเองครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นของเกมนี้กันบ้างว่ามีอะไรบ้างให้ดูด้านซ้ายบนก่อนนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวของเลเวลของเราเมื่อคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะอัปเกรด status ได้นะครับ อย่างเช่น strength เนี่ยเราคลิกดูก็ได้นะ คลิกค้างไว้มันจะมีบอกนะครับ อันนี้ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ strength จะบวกพลังโจมตีกายภาพ ไอ agility เนี่ยจะบวกพวก critical ครับ แต่เป็น critical ของสาย physical อ่ะก็คือสายพวกกายภาพอ่ะ แล้วก็ความแรง cri ด้วยนะครับ ส่วน Intelligence อันนี้คือจะบวกพลังโจมตีของพวกนักเวทนะครับ Heal ก็คือเลือดนะครับ เพิ่ม Max HP Endurance นะครับ อันนี้คือจะเป็นตัวของการเพิ่ม Stamina ก็จะได้กลิ้งได้บ่อยขึ้น จะได้แบบว่าโจมตีได้บ่อยขึ้นอะไรอย่างนี้ ส่วน Spirit นะครับ อันนี้คือจะเพิ่ม Max MP ก็คือเป็นของสายนักเวทนั่นเองนะครับ ส่วน Resistance เนี่ยจะเพิ่มพลังป้องกันกายภาพนะครับ แล้วก็ Faith นะครับจะเป็นการเพิ่มพลังป้องกันเวทมนต์ เวลาท่านผู้ชมอัพเนี่ยมันก็จะมีstatus เด้งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ส่วนด้านขวาบนนะครับก็จะมีพวกร้านค้า cash shop เนาะเอออันนี้ก็แล้วแต่กันละกันนะครับ ส่วนตัวผมก็คิดว่าคงไม่ได้ซื้อหรือว่าไม่ได้เติมอะไรของเกมนี้อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็จะมีตัวของภารกิจนะอันนี้ก็พูดไปก่อนอันนี้แหละก็คือต้องปราบบอสตัวแรกก่อนภารกิจก็จะค่อยๆงอกขึ้นมา ตัวนั้นต่อไปเป็นที่ติดตั้ง skill นะครับ ก็ไม่มีอะไรสมมุติจะติดตั้งท่านี้ คลิกเข้าไปกด select the position of the spell แล้วเราก็เลือก แค่นี้แหละ ถ้าเกิดจะเอาออกก็ unlink the spell จบแค่นี้เลยไม่มีอะไรก็คือเป็นเรื่องของการใส่สกง skill เฉยๆนะครับ แล้วก็กระเป๋าก็คือในกรณีที่เรามีของไงก็มากดใช้ได้หรือว่ามากดสวมใส่ได้เท่านั้นเอง เช่น อันนี้เป็นใบ buff ก็จะทำให้พลังโจมตี physical attack แรงขึ้นอะไรเงี้ย หรือเราจะใส่ไว้ใน quick slot ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เรา ตัวเกมมันสอนอยู่แล้วแหละตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของขีด 3 ขีด อันนี้คือจะเป็น option นั่นเองครับ ก็จะมีการปรับภาษาแต่ว่าไม่มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็จะมีการปรับพวก gameplay พวกแบบว่าหันซ้ายหันขวาอะไรเงี้ยมันจะแบบเร็วขึ้นก็คือ sensitivity นั่นเองครับ แล้วก็จะมีตัวของ quality ปรับกราฟิกนะครับ เกมนี้ก็ปรับ 60 fps ได้นะครับ ปรับขนาดหน้าจออะไรเงี้ยได้ ลบรอยหยักได้ แล้วก็มีพวกเสียงนะครับก็อันนี้ไม่มีอะไรเนาะ แล้วก็ control นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันสามารถใช้จอย PS4 กับ Xbox ได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้จอยเนาะ ส่วนใครที่ไม่ถนัดปุ่มนะครับ มันก็สามารถที่จะกำหนดได้เลยนะครับ ว่าจะให้ปุ่มตรงไหนมันอยู่ตรงไหนบ้าง เพราะฉะนั้นสำหรับเกมนี้ก็ไว้เท่านี้กันแล้วกันเนาะ ใครที่ชอบแนวนี้นะครับ ก็คือแนว Dark Souls เล่นคนเดียวนะครับ อาจจะระบบดูเก้งๆกังๆไปบ้าง แต่ก็พอถูไถไปได้ครับ